สวัสดีครับจากนัทนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านใหม่นะครับ สาขาใหม่นะครับที่กำลังจะสร้างขึ้นนะครับ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดพิเศษนะครับ เอาเจ้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ติดบุ้งกีนะครับ มารีวิวจาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้ผมปรับลดเหลือแค่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เป็น สี่สิบ แรงม้านะครับ รถจดทะเบียนปี หกสาม นะครับ ตัวนี้ได้ชุดตักนะครับ แอล เอ ห้าศูนย์แปด นะครับ ปากตักก็สามารถยกได้สูงถึงรถ หก ล้อ รถดั้มเกษตรเลยนะครับ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ เราสามารถไปตักทั้งหินปูนทราย หรือว่าตักปาล์มตักยางพาราได้นะครับสำหรับเกษตรกรพี่น้องนะครับที่กำลังหารถตักไว้ใช้งาน หรือใครที่จะไปตักมันสำปะหลังนะครับ ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ รถถือว่าสภาพสวยเดิมนะครับ ยางก็พอใช้ครับ ยางตัวนี้อยู่ที่ประมาณอ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวมนะครับ รถถือว่าสีสวยเดิม บูชสลักไม่มีหลวมไม่มีคอนนะครับ เดิมๆเลยนะครับ มาร์คเดิมๆทุกจุดนะครับ ใช้งาน สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงการทำงานนะครับ มาพร้อมกับถังถ่วงนะครับ ตัวนี้มีถังถ่วงด้านท้ายสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ด้านท้ายครับ ยกน้ำหนักได้ หนักๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแขนยกแบบกล้ามปูเรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ชุดตัก แอล เอ ห้าศูนย์แปด สวยมากๆครับ ปากตักไม่มีเชื่อมไม่มีดางนะครับ หลังคาก็เป็นแบบสามารถมองด้านบนได้นะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็น สาม สูบ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อ วันนี้ผมตักหินตักปูนตักทราย อ่า ตักหินตักทรายให้ดูนะครับ สองรอบ ใครสนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เชิญชมรีวิวการทำงานครับ น้ำนะครับไม่ดันนะ เครื่องเดิมๆนะครับ มาร์คเดิมๆเลยนะฮะ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับรถตักสภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะครับถ้ามันหนักเกินนะครับมันก็จะโหลดมันก็จะยกไม่ขึ้นนะครับเหมือนเมื่อกี้ปากตักที่สองนะครับเพราะตักตักทรายก็ถือว่าหนักเอาการอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าตักเกษตรตักมันสำปะหลังพวกนี้ก็สามารถตักได้เต็มตักเลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับรถจอดอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาใหม่นะครับออกจากจระเว่นอ่าออกจากเซเว่นจระเข้มาสองกิโลนะครับหรือทางทางเข้าวังสามหมอเรานี่เองนะครับสนใจติดต่อสอบถามมานะครับ